สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะแล้วก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะมาเที่ยวที่ Wien นะเพราะว่า Wien เราพูดว่า Wien นะก็คือภาษาเยอรมันที่เขาเรียกนะแต่นั่นก็คือกรุงเวียนนานั่นเองนะเป็นวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เราจะบินกลับแล้วเพราะฉะนั้นวันสุดท้ายวันนี้เราต้องเก็บงาน <laughs> ก็คือไปเที่ยวสถานที่ที่เรายังไม่ได้ไปนะคะเหมือนที่โอบอกไปว่า Schönbrunn นะเขาเรียกว่าประมาณนี้เนาะ Schönbrunn นะสถานที่ท่องเที่ยวที่ใหญ่เป็นสนามเหมือนอารมณ์สนามหญ้าบ้านเราก็คงอารมณ์ประมาณสวนจตุจักรได้ไหมเหมือนอารมณ์จะว่าเป็นสวนสาธารณะบวกกับ เป็นที่ตั้งของกษัตริย์พระราชวังต่างๆนั่นเองนะคะหลายๆที่เลยนะคะเขาก็จะรวมกันในสวนที่ตรงนี้ที่เดียวเป็นที่ที่กว้างมากๆเลยเพราะฉะนั้นเที่ยววันเดียวไม่หมดที่ผ่านมา2วันที่ผ่านมานะคะเราพยายามขี่รถผ่านเราก็เที่ยวบ้างถ่ายรูปบ้างทำคลิปบ้างแต่ว่าก็ยังไปไม่หมดนะวันนี้เราจะไปเก็บงานนะเราจะขึ้นไปในมุมที่สูงที่สุดนะคะที่สามารถถ่ายวิดีโอถ่ายรูปลงมาที่มาเห็นมุมข้างล่างได้กว้างมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ชมในมุมที่สวยมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้เราก็เลย <laughs> เรื่อยๆเดินไปด้วยพูดไปด้วยวันนี้เราก็เลยพยายามที่จะตื่นเช้าก็ไม่เช้าเท่าไหร่ตอนนี้9 โมงแล้วกว่าเราจะเสร็จธุระปะปังกินนู่นกินนั่นกินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยก่อนเราจะออกมานะคะก็9 โมงก็ไปแล้วนะด้วยความที่วันนี้ที่จริงอากาศจะแย่มากเลยนะ ดูพยากรณ์อากาศก็คือประมาณช่วงประมาณเที่ยงนะคะก็จะมีฝนตกเพราะฉะนั้นเราจะต้องออกมา เที่ยวในช่วงเช้านะคะเราก็จะมาเก็บภาพให้ได้ที่สุดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นแหละนะคะก็ตอนนี้9 โมงใช่ไหมคะก็จะพยายามเดินขึ้นไปข้างบน เท่าที่ทำได้เพราะว่ามันเป็นที่เขาเรียกว่าอะไร ที่ทิวที่สูงเหมือนอารมณ์ที่อยู่บนเขานะเราต้องเดินขึ้นไปมุมสุดเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้เพื่อนดูเพื่อนก็จะเห็นก็ไม่เชิงว่าเป็นมุมเขาก็คือเขาเรียกว่าเป็นที่ มุมที่สูงที่สุดนะซึ่งเราจะต้องเดินขึ้นไปวันนี้โอก็เลยต้องใส่เป็นผ้าใบหน่อยเมื่อวานเป็นรองเท้าแตะนะคะวันนี้ก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบเพราะว่าเราจะใช้เท้าในการเดินขึ้นไปข้างบนนะเผื่อจะลื่นแล้วเผื่อช่วงระหว่างทางเผื่อมีฝนเพราะตอนนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้วนะที่จริงพากันรีบมากๆเลยเพราะว่าไม่มีแดดเลยนะเราต้องเป็นวันเที่ยววันสุดท้ายเราจะตอนแรกเราก็คิดอยู่ทำไมบรรยากาศชวนให้น่าขี้เกียจจังเลยนะตอนแรกก็คิดอย่างนี้นะก็เลย คิดว่าอ่ะเออนะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะเป็นวันสุดท้าย ตรงนี้นะก็จะเป็นเหมือนอารมณ์สวนสาธารณะคนมาออกกำลังกายมาวิ่งเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็ฝั่งมุมโน้นก็จะเป็นมุมที่ให้นักท่องเที่ยวนะได้เที่ยวนะแล้วก็แต่ละที่แต่ละมุมทุกตอกซอกซอยจะสวยงามทุกที่น่าถ่ายรูปแต่เราไม่สามารถถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปเพื่อนๆได้ดูทุกมุมได้เพราะว่าเยอะมากๆเลยที่เที่ยวนะเราจะพยายามเก็บภาพแล้วก็วิดีโอแค่บางภาพให้เพื่อนๆบางมุมเท่านั้นเองให้เพื่อนๆได้ชมเนาะนะโอเคพูดมาเยอะแล้วแหละแล้วทั้งพูดไปเดินไปจะเป็นอะไรที่เหนื่อย เพื่อนจะเห็นว่าโอจะเป็นคนที่พูดผิดบ่อยมากแล้วโอจะไม่ตัดต่อใจด้วยนะคือพูดผิดก็พูดไปเลยนะเพื่อนจะเห็นว่าตุกติกติกขัดขัดอะไรตลอดเวลาเลยนะเพราะว่า เวลาเดินเราก็พูดไปด้วย <laughs> แล้วโอบวกกับโอเป็นคนที่พูดเร็วเพื่อนหลายๆท่านสนิทกันนะที่ทำช่องด้วยกันก็จะรู้ว่าโอเป็นคนที่พูดเร็วมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นก็จะพูดผิดเป็นเรื่องปกตินะโอจะไม่ตัดออกก็จะพูดไปเลย <laughs> นะคะนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราไปเที่ยวไปเลยนะนี่ก็คือทางที่เราจะเดินไปนะคะ โอ้มีน้องกาด้วย <laughs> นะคะนั่นแหละโอ้คนมาวิ่งเต็มเลยนะแล้วก็นักท่องเที่ยวพยายามที่จะมาเช้าที่สุดเขาก็กลัวฝนตกเหมือนกันนะทุกคนเขากลัวที่จะฝนตกแล้วก็ถ่ายแล้วก็เก็บภาพสวยๆไม่ได้เมื่อวานเขาบอกว่า ก็จะมีฝนสลับแดดแต่ว่าร้อนมากๆแล้วคนเยอะมากๆเลยนะคะพยายามหาจังหวะที่จะถ่ายแต่ก็ติดหน้าคนไปเยอะแยะมากมายเลยนะเพราะว่ามันไม่มีช่วงจังหวะที่เราสามารถจะหันกล้องไปแล้วไม่มีคนไม่ได้เลยเพราะคนยังกับมดเลยนะคะทุกคนโอเคนะพูดมาเยอะแล้วแหละนะเปิดขึ้นมาพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่านะไปดูนะคะว่า เราจะไปเที่ยวเราก็เก็บภาพทันก่อนที่ฝนจะตกให้เพื่อนๆได้ชมเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้หรือเปล่าไปกันเลยนะคะ กว่าจะมาถึงมุมนี้กว่าจะพูดถึงตรงนี้ได้ยาวนานมากๆเลย ไปกันเลยจ้าดูให้จบนะเพื่อนนะดูให้จบ
Wandern. Gut.
ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปดูสวนกุหลาบก่อนนะเพราะว่ากลัวฝนจะตกเพราะว่าเมื่อวานเดินผ่านสวนกุหลาบสวยๆเยอะแยะเลยอยากถ่ายมากๆเลยด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะแต่แฟนบอกว่าไม่เอาอย่าเพิ่งไปที่ใกล้ๆขึ้นไปบนเขาก่อนไปถ่ายรูปเอามุมวิวสวยๆก่อนก่อนที่ฝนจะตกมาก่อนที่คนจะเยอะแยะกว่านี้จะถ่ายรูปไม่สวย แกก็บอกงี้นะแล้วก็บอกว่าเราจะต้องเดินตอนอันดับแรกเดินเป็นออกกำลังกายไปก่อนนะก่อนอันดับแรกเลยแล้วค่อยไปถ่ายรูปอย่างอื่นเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะโอเคเพื่อเพิ่มความฟิตให้ร่างกายก่อนที่เราจะถ่ายรูปจนเหนื่อยก่อนที่จะไม่ได้เดินนะโอเคเราจะทำตามที่แฟนบอกนะเราจะขึ้นไปมุมสูงก่อนนะไปกันเลยนะจ๊ะข้างหน้าก็มีคนเยอะแล้วนะเห็นไหมคะทุกคนคนก็เริ่มมากันแล้วนะ ที่จริงจุดนี้นะยาวลงไปจะเป็นจุดที่ยาวที่เขาถ่ายรูปเลยนะเราจะขึ้นไป บนเขานะ โอเคไปแล้วค่ะ นี่นะพระราชวังที่โอพูดถึงที่เราไปถ่ายรูป เมื่อวานนะคะแล้วบนเขาที่โอหมายถึงนั่นก็คือฝั่งนี้นั่นเองนะคะข้างบนสุดนู่นนะคะที่โอหมายถึงว่าบนเขา เห็นไหมที่เป็น เหมือนอารมณ์ประตูตรงนู้นเป็นทัวร์ตรงนู้นนะนั่นแหละที่เราจะขึ้นไปข้างบน จะมีคนเดินไปบ้างแล้วนะเพราะเราจะไปเก็บภาพข้างบนเขาที่โอหมายถึงนะทุกคนนั่นแหละนะคะเพราะว่าถ้าเราจะถ่ายรูปลงมาข้างล่างแบบนี้นะ มันจะสวยงามมากๆเลยนะคะพลาดไม่ได้ถ้าใครที่มาเที่ยวที่เวียนนาห้ามพลาดเลยนะทุกคนใครที่สามารถเดินไหวเพราะว่ามันไม่ได้ให้ที่สูงเลยไม่ได้เขาที่สูงด้วยความอีกละอย่างผู้โอเป็นคนที่ชอบเดินเขาอยู่แล้วทางแค่นี้ก็ถือว่าชิลมากๆเลยแต่ด้วยความที่ <laughs> ถ้าใครที่อารมณ์ที่เดินแค่เมืองอย่างนี้อาจจะรู้สึกว่ามันสูงนะอาจจะแค่มันสูงแค่พื้นราบเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่ว่าที่จะเกินกว่ากำลังของเราที่จะเดินไปโอเคเราขึ้นไปเลยนะคะ นี่นะระหว่างทางรายล้อมไปด้วยดอกไม้มวลหมู่ดอกไม้สวยงามเลยใครที่ชอบถ่ายรูปแต่นะคะเขาห้ามเลยนะทุกคนห้ามเดินลัดสนาม <laughs> คือห้ามไปบริเวณที่เขาที่เป็นปลูกหญ้าปลูกดอกไม้อย่างนี้นะที่เขาทำเป็นสวนไว้เราห้ามเดินเข้าไปนะทุกคนเราถ่ายรูปได้แค่บริเวณข้างๆที่เป็นทางเดินตรงนี้ที่เขาจะซิกแซกซิกแซกให้เราผ่านตรงนี้นะแต่ว่าห้ามเดินฝ่าสนามนะทุกคนห้ามเดินลัดสนามนะคะเดี๋ยวคุณครูตีนะคะ ทุกคนนั่นแหละ ไปเลยนะจ๊ะ ถือว่าคนน้อยถือว่าถ่ายรูปได้สวยถ้าไม่มีคนเยอะถ้าสายกว่านี้ทุกคนเชื่อไหมทั้งกรุ๊ปทัวร์อุ้ยทุกคนดูตรงนู้นขึ้นไปเห็นไหมมันจะมีทางเดินขึ้นไปน่าจะเป็นอีกพระราชวังหนึ่ง มันจะเป็นทางชันขึ้นไปตรงนู้นนะตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าก็คือจะเป็นทางชันขึ้นไปตรงนี้เลยนะแต่เราจะไปเส้นนี้นะคะ แต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วแหละถ้าใครที่อยากไปเที่ยวเข้าไปเที่ยวข้างในบริเวณ พระราชวังนะหรือไม่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะคุณต้องเสียค่าตั๋วเข้าไปนะเราต้องซื้อตั๋วเข้าไปนะแต่ถ้าเรามาเดินบริเวณรอบๆนอกแบบนี้นะคะไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเดินอย่างเดียว เที่ยวอย่างเดียวถ่ายรูปแล้วก็ ถ่ายวิดีโออย่างเดียว นะคะ นี่ก็คือ ทางขึ้นนะก็จะมีดอกหญ้าดอก อะไรแบบนี้นะให้เราได้ชมระหว่างตรงนี้นะคะทุกคน สวยไหมเพื่อนๆเห็นไหมโอ้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะขึ้นมาข้างบนมาถ่ายรูปเพื่อนๆได้ชมเอาจะเก็บภาพตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ เห็นนะคะสวยงามตรงนี้มันจะเป็นน้องม้าเห็นไหมคะ สวยสวยสวยอันนี้โอใช้เลนกว้างนะคะก็จะเห็นที่ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปรับเป็นสั้นขึ้นเห็นไหมคะ ข้างล่างก็จะมีน้ำนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามา กันต่อทางนี้นะคะ เห็นไหมเขาจะมีรั้วกั้นไว้ด้วยครอบครัวพวกเราที่จะปีนเข้าไปถ่ายรูปนะ ซึ่งเขาห้ามนะคะเห็นไหมคะเราเดินมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นวิวระดับนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปต่อนะเผื่อที่เราจะเก็บภาพที่สวยมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะทุกคนเราจะเก็บภาพที่สวยที่สุดเท่าที่ทำได้มา พวกเพื่อนๆที่รัก <laughs> ลงทุนมากเลยนะทุกคนเนาะต้องเดินแต่ที่จริงแล้วถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปหรือว่าไม่ได้ทำช่องนะโอ้ ก็เป็นคนที่ชอบมาเดินแบบนี้เหมือนกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะก็เลยไม่ได้ อะไรเลยบวกที่จะเก็บภาพ ให้กับเพื่อนๆได้ชมนี่ยิ่งมีกำลังใจในการเดินเลยเนาะนะคะคือการทำคลิปของเรานะคะคลิปที่รักของเราเพื่อช่องของเรานะคะทุกคนโอเคนะพูดพร่ำทำเพลงเยอะมากๆเลยนะไม่อยากให้เพื่อนๆเบื่อถ้าเผื่อว่าชมแค่ ภาพทางเดินมันอาจจะเบื่อใช่ไหมคะต้องหาอะไรมาพูดกันเนาะนะคะ นานาจิตตัง นะคะสาระบ้างไม่สาระบ้าง <laughs> ว่ากันไปนะทุกคนโอเคนะนั่นแหละเราเห็นใกล้ๆเข้ามาแล้วเห็นไหมคะมันไม่สูงเลยนะคะเราแค่พูดว่าเป็นเขา ให้ดูเพื่อเห็นภาพที่แตกต่างมากขึ้นว่า มันจะต้องอยู่ข้างบนมุมสุด เราจะต้องขึ้นมา เดินกันนิดหน่อยออกกำลังกายเห็นไหมฝั่งนู้นก็จะเห็นวิวเมืองด้วยเห็นไหมคะ วิวเมืองของเวียนนากรุงเวียนนาเมืองหลวงของออสเตรียนะคะทุกคน ซึ่งอยู่ทางใต้ของเยอรมนีนะคะไม่ไกลจาก ประเทศที่อยู่เลยแล้วที่นี่เขาพูดภาษาเยอรมันกันด้วยนะคะ แล้วก็แต่จะมีแค่ เขาเรียกว่าอะไร คนส่วนใหญ่นะคะพูดภาษา เยอรมันนะคะแต่ว่า หลายๆงานหลายๆหน้าที่นะเขาจะพูดกันถึงแม้ว่าเขาจะใช้ภาษาเขาเรียกว่าอะไรภาษาเยอรมันเป็นการสื่อสารแต่ว่าด้วยความที่ที่นี่นักท่องเที่ยวเยอะมาก ก็จะใช้ภาษาอังกฤษกันใช่ไหมคะแล้วคนที่พูดภาษาเยอรมันเป็นเขา พูดภาษาอังกฤษด้วยกันเลยนะเพราะว่าที่จะเป็นการชินเพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษกับนักท่องเที่ยวจนชินแล้ว เพราะว่า คนขับรถบัสนะคะ นำเที่ยวที่เราใช้บริการนะคะเขาพูดภาษาอังกฤษกับคนที่เป็นไกด์นะคะไกด์ของ บริษัทนั่นเองซึ่งจะมีตามประจำจุดหลายๆจุดใหญ่ๆที่เป็นตำแหน่งใหญ่ๆของสถานที่ที่น่าสนใจสถานที่ที่ดึงดูดของนักท่องเที่ยวนะคะเขาจะขายตั๋วให้นักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ ให้บริการให้ข้อมูลนะคะแล้วก็เวลาเขาที่จะมาทักทายกับคนขับรถบัสเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษกันเลยนะทุกคนทั้งที่เขาพูดภาษาเยอรมันกัน ตอนแรกก็งงเอ๊ะหรือว่าคนขับเขาพูดภาษาเยอรมันนะแต่ที่จริงเขาพูดได้นะแต่ว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกันเห็นไหมคะว่าเขาชินขนาดไหนนะคะก็คือคนขับรถบัสทุกคนก็พูดภาษาอังกฤษได้ทั้งนั้นเลย เก่งทุกคนเลยเพราะว่าด้วยความที่ที่นี่มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะจากทั่วโลกเลยนะคะ นั่นแหละ สิ่งมันเหนื่อยมากเลยเนาะ เพราะว่าพูดไป เดินไป ทางก็ไม่ได้ชันหรอก ไม่ได้ชันอะไรมากมาย <laughs> หรือว่าโอพูดเร็วไปทุกคน นะไม่อยากให้เหนื่อยในการที่จะเดินขึ้นเขาก็ฟังเสียงโอพร่ำพรรณนาไปนะทุกคน แล้วก็ฟังเรื่องราวประสบการณ์ในการท่องเที่ยวของเราไปด้วยแล้วกันเนาะนะคะจะได้มีเรื่องเล่านะคะเรื่องเล่าเนาะรอเรือรอลิงนะคะจะได้มีเรื่องเล่าต่อๆกันไปนะคะว่าใครที่อยากมาเที่ยวนะคะจะได้เก็บเล็กผสมน้อยเนี่ยค่ะ เกล็ดเล็กๆในการที่ใครที่อยากมาเที่ยวที่นี่แล้วกันเนาะนะคะ โอเค จะถึงแล้วอีกนิดนึง นะคะและเราก็มาถึงนะทุกคนมาถึงแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปถ่ายฝั่งนู้นดีกว่าเนาะจะได้เห็นวิว มากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่เห็น ตรงคนที่ถ่ายรูปตรงนี้ เกมาอุ้มเนอะ ถึงแล้วนะจ๊ะมาถึงแล้วนะจ๊ะ ตรงนี้ถ่ายจากมุมนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะเดี๋ยวหามุมถ่ายก่อนเก็บภาพด้วยแล้วก็เก็บวิดีโอด้วยนะคะครั้งหนึ่งที่เรามาเที่ยวเราก็อยากเก็บภาพไว้นะคะ เป็นมุมนี้แล้วกัน1 2 3ถ่ายรูป โอเค Schau mal, wie kann ich lesen? Wie heißt das? อ่านชื่อกัน ชื่ออ่านยากนะคะเดี๋ยวจะอ่านชื่อข้างบนเขาเขียนว่าอะไรเอ่ย คนคะข้างบนมีร้านกาแฟด้วยนะไม่แน่ใจว่าเป็นร้านอาหารด้วยหรือเปล่านะเห็นไหมจะมีคนนั่งอยู่ตรงนี้เป็นร้านอาหารด้วยนะคะ สามารถนั่งสั่งอาหารได้แต่ราคาต้องพูดถึงนะวิวขนาดนี้นะทุกคนวิวร้อยล้านพันล้าน <laughs> นี่น่าจะอ่านว่า Wie liest man โลเซโฟ
Lateinisch wahrscheinlich.
ฮะ
Lateinisch wahrscheinlich.
Lateinisch นะคะ
Google Translate.
แฟนบอกว่า <laughs> อ่านยากเพราะว่าไม่ใช่ภาษาเยอรมันน่าจะเป็นภาษาลาไท
Lateinisch.
Lateinisch นะคะเขาบอกว่าน่าจะเป็นภาษา Lateinisch เพราะว่าคนที่นี่นะคนออสเตรียสมัยก่อนอาจจะพูดภาษา Lateinisch มาก่อนนะคะแล้วค่อยแปลงมาเป็นภาษาเยอรมันนะคะแล้วก็จะมีคนในพื้นที่บางคนที่ยังคงพูดภาษา Lateinisch อยู่นะคะไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าภาษาอะไรแต่คนภาษาเยอรมันเขาจะเรียกว่าภาษานี้เรียกว่า Lateinisch นะคะนั่นก็คือภาษาพื้นเมืองของที่นี่นั่นเองเขาก็เลยเขียนเป็นภาษานี้นะโอ้ก็เลยอ่านไม่ออกนะ อ่านข้างล่างน่าจะเป็นประมาณว่ามาเรีย เทเรเซีย blah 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 อะไรสักอย่างนะคะอ่านไม่ออกเลยนะคะ เป็นภาษาบ้านเขาเนาะนะคะนั่นแหละไม่ใช่ภาษาเยอรมันโอเคนะประมาณนี้นะก็จะมี นักท่องเที่ยวบางคนมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวเมืองนะคะ เอามุมสูงก่อนนะคะก็มีปู่คุณย่ามาเดินนะคะโอเค นะคะ ฝั่งนี้ก็เห็นวิวเมืองนะเดี๋ยว ลงไปข้างล่างก็จะเห็นโอ้เข้าใจแล้วรูปที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตนะคะเขาถ่ายที่จะเห็นมุมเมืองด้วยแล้วก็ปราสาทเหลืองๆนั้นด้วยนะคะแล้วก็เห็นเป็นลานดอกไม้ด้วยโอ้คิดว่าน่าจะไปถ่ายรูปตรงมุมข้างล่างเพราะว่าถ้าถ่ายมุมตรงนี้โอ้เห็นแค่นี้เห็นไหมคะทุกคนเห็นมุมแค่ตรงนี้ถ้าใครที่อยากเก็บภาพที่ได้บริเวณของสวนดอกไม้ด้วยโอ้คิดว่าน่าจะเป็นตรงจุดที่เราไปถ่ายรูปเมื่อกี้นั่นเองที่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนรูปปั้นที่เป็นน้องหมานะคะน่าจะถ่ายตรงนั้นนะคะแต่ว่าถ้าถ่ายมุมตรงนี้เห็นแค่นี้เห็นไหมคะทุกคน หรือไม่ก็ไปยืนข้างบนมุมสุดจะพยายามหามุมให้เยอะที่สุดเท่าที่จะมากได้นะว่าทำไมในอินเทอร์เน็ตเขาถึงลงรูปออกมาได้แบบสวยขนาดนั้นหรือว่าเขาใช้โดรนอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปลองหามุมกันก่อนแล้วกันนะว่าจะได้มุมไหนดีนะคะ
คลิปกำลังสนุกเลย เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวโอจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมวิวสวยๆข้างบนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศข้างบนกันว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนะคะ ลาไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะ เพราะเรายังคงอยู่ที่กรุงเวียนนา ลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ